สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวน็อตหาย
ตอนนี้นะคะก็
แล้วเราก็ต้องจำด้วยว่าน็อตตรงไหนตรงไหน
นะคะ อันนี้คือช่างอ่ะช่างน็อตเหลือ ไม่ใช่น็อตเกิน
น็อตเกิน
เหลือนะคะ
ไอหาฝาอะไรมาใส่น็อตดีกว่า
อะไรไม่ต้องกระดาษทิชชู่ละง่าย
ตัวเล็กเหลือเกิน
มันกี่อันเนี่ย
นั่นทำไม
มันมีที่แล้วเจ้าจะบอกเขาจะหยัง ค่อยทีรถลุ้น
อ๋อ ไม่ใช่ว่ามดในทีวีได้นี่มดกัดขาหนูมดตัวใหญ่นี่
เนี่ยแหละโทรทัศน์เนี่ยหอบหิ้วมาจากเชียงใหม่
มูลมั่งตัวนี้เนาะ
เป็นรอยเลือดใส่ออกมาแล้ว
32 32 นิ้วมือจะนิ้วเหรอ
32 นิ้ว
แม่นบ่32ว่ามันแม่น40พุ่นบ่นี่
42 นิ้ว เอานี่ออก
ไปเชื่อมตู้
มันออกมาแล้วมันเข้าไปได้ยังไง อาไอเปิดมามันอยู่ในนั้นเต็มเลยบอกไอ
โอ้มดอันนี้ปันคือมดลิ้นไฟเนาะ ไม่ใช่หรือเปล่า
แล้วมันติดตรงไหนอีกเลย
ตรงไหน อะไรทำหา เข้าไปทำไมเนี่ยฮะอยากออกโทรทัศน์บอก
นี่เรามาซ่อม
โอ้
ดูมดในทีวีให้สองตายายนะฮะ
มดขึ้นโทรทัศน์
หวาน
หวานนะมด
น่าจะหวานนะคะ
อย่าทำอะไรแล้วมันเปิดติดว่าไอ้ แต่มันมีแต่มด
แต่ถ้าเราเปิดมันวิ่งออกมาปะ
มดบ้า <laughs> อยากออกโทรทัศน์บ่เจ้าอ่ะ
หนูก็ได้ดูแล้วเนี่ย
ไปเอาไดร์เป่าผมในที่ชักทางเป่า เฮ้ยเอาเครื่องดูดฝุ่นมาเป่ามันดีกว่า เนาะ ไม่
ถ้าเราเปิดนี่ออกมันจะไม่โดนแผงวงจรวงเจียนมันบ่
บอแล้วก็เป่าลมมันไง
นี่บ่
เป่าลมออก
ความคิดอันนึงซอกหินหมดเลยบ่ นะ
เดินมาฮอดพุ่นมา
ซอกหิน
อุ้ย
ซอกหินหมดโอ้โห
ว
พี่
เอาว่าง
าง
รอดแล้วก็ออก
อื้อหือ
ดีๆแปลที่เป่าลมมา
มันกัด
แล้วมันกัดด้วยนะพี่
ดีๆแปลที่เป่าลม
พี่เป่าลมอยู่ไหน
อื้อหือ
แปลเครื่องเป่าลมมา
ไหนพี่เพชรอยู่ไหน
ใต้ถุนบ้าน
อยู่ในกล่องใต้ถุนบ้านนั่นแหละ
ไป
ที่อยู่เยอะๆนะคะไม่ใช่อะไรนะคะ กันช่วยกันนะคะ อันนี้คือช่างน็อตเหลือ กันน็อตน้อยๆนี่เอาไว้ใส่ค่ะ
อ่ะสองอันนี้เนาะเองเนาะ
กดสวิตช์แล้ว
กดให้นะ
กดสวิตช์เดี๋ยว ไอ้ปักเดี๋ยวปิดก่อนปิดปั๊มก่อน
ตอนนี้นะคะได้มีมดนะคะอยู่ในแผงวงจรของทีวีเนาะ
ไอ้เนี่ย เขาเปิดถังมันออกต้องปิดถังมันดีๆก่อน หมุนก่อน
ผู้ได้เปิดทาง
มีท้ายเฮตี้ไง
เอาใหม่นะคะ
เปิดทางนี้แหละ
test ต่อนะครับ
มันก็คอย
เอาแบบดูดปะ แบบดูดไม่ได้ใช่ไหม
มันคอย
ใช่ใช่เรากระดาษเลย
ค่อยปะ
คอย
ค่อย เคาะเอาก็ได้เนี่ยหาเนี้ยปัดก็ได้เพื่อนเนี่ย เดี๋ยวหาเนี้ยปัดก่อน
นี่
เข้าเลย มด เดี๋ยวเยอะเจ๊เอานี้แล้ว
น่าเป็นมด
เดี๋ยวจะเฝ้าสักพัก เอามันออกเพื่อดามกัน
ยกอะไรพี่
หมดตัวนั้นแหละมันทำรังอยู่ตรงนั้น
โอ
ทำรังอยู่ต้รงนี้
ตอนนี้มันได้ทำรังอยู่ตรงแผงวงจรนะคะ ตอนนี้นะคะ
ศาสตราจารย์คือรังมดนะคะพี่
ไข่ก็มานะ เราไม่ต้องไปแหย่ไก่นะตอนนี้นะมาแหย่ในทีวีก็ได้นะสำหรับไข่มดแดงนะไม่ใช่นะคะไข่มดดำนะตอนนี้น่าจะเป็นมด มดลิ้นไฟหรือเปล่า เบาได้เบาเบาได้เบา
หมดคิว
มดเขียว
เจ๊แค่นี้ก่อนนะคะไล่มดก่อนนะคะ
อ๋อ ตอนนี้นะคะก็ จะได้มดให้ออกก่อนเนาะนะคะ โอเคนะคะคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะคลิปไล่มดออกจากทีวีเนาะนะคะหวานครับหวาน